สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูปาล์ม ซีหราด เอลิทนะครับ อายุ สิบเอ็ด เดือนเต็มนะครับ ปลูกพฤษภาหกห้านะครับ กลางพฤษภาหกห้า ท่วมหัวนะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ สักเม็ดเดียว ใส่ขี้ไก่ ใส่น้ำหมักชีวภาพ นะฮะ แล้วก็รดน้ำขี้หมูนะครับ ท่วมหัวหมดเลยนะครับ ถ้าฝนลงสักสองเดือนน่าจะออกดอกให้เห็นนะครับ ซีหราด เอลิทนะครับ พันธุ์แท้แน่นอนนะครับ เหมาะกับพื้นที่แล้งนานๆแบบภาคอีสานครับ ดูฮะ ดูดิน แห้งนะครับ ต้นยังเขียวอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ดินแห้ง ฝนไม่ตกสองเดือนแล้ว ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ จากวลีของบ่าวต้านะครับ บ่าวต้าสกลนครดงห้วยเปื่อยนะครับ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่า เหมาะกับภาคอีสานนะครับ